กราบสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาต่อด้วยเกมนี้กันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ค่าย พี พี นะครับ มาลองดูซิว่าเกมนี้ผมจะรอดหรือเปล่านะครับ พูดถึงเกมนี้ก็เว้นช่วงไปได้สักพักแล้วนะครับ วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะจัดให้ทุกคนได้ดูนะครับ รอบนี้มีเข้ามาที่ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ มาเดี๋ยวไปแรกนะผมจะไปเดินไปที่เบสสองร้อยสี่สิบเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอแซวโต้สักห้าสิบรอบไปเลยนะช่วงนี้อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับกิจกรรมในช่องผมก็เดี๋ยวเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ จะลงเป็นช่องไหนก็ฝากไปกดติดตามเพจผมไว้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกับเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับ เกมนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นเกมที่ได้ลุ้นเข้าฟรีได้ยากมากนะครับ ใช้แค่ scatter สามตัวเท่านั้นนะฮะ โอ้โหทุกคน เปิดตัวมาก็ได้มา สี่พัน กว่าบาทแล้วนะฮะ มาตอนนี้ก็ตามทุนไปก่อนเลยกันเนาะ เกมนี้มีให้ซื้อฟีเจอร์ด้วยนะครับ แต่ว่าผมจะลองลุ้นไปเองก่อนแล้วกันเนาะ ถ้ามันไม่ลงให้เลยก็เดี๋ยวผมจะลองซื้อให้ดูสักไม้สองไม้แล้วกันนะครับ โอ้โห แตกหน่อยเพื่อน โอเคสวย โอ้โห ทุกคน นึกว่าจะไม่ลงให้แล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกับฟรีเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับ รอบนี้ก็ขอเลือกหมุนฟรีสิบรอบแล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าจะแตกดีหรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าเกมนี้ก็เว้นช่วงไปได้นานมากนะครับ เป็นเกมที่ผมไม่ค่อยเข้ามาเล่นบ่อยเท่าไหร่นะครับ อาจจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะว่าช่วงนี้มันแตกดีหรือเปล่านะครับ อย่างน้อยวันนี้ก็ขอให้มีอะไรติดไม้ติดมือออกไปก็โอเคแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ขอกันเข้ามาได้นะ โอ้โห ไม่มีตัววายลงเลยว่ะทุกคน มาสามรอบสุดท้าย โอเคสวย จัดไปเลยครับทุกคน เกมนี้ถ้าอยู่ในตัวฟรีฟรีเกมนะฮะทุกคนยิ่งตัววายลงเยอะก็ยิ่งมีโอกาสแตกเยอะนะครับ อันนี้ลงแค่ตัวเดียวนะ มา หนึ่งรอบสุดท้ายจะบอกเพิ่มหรือเปล่า โอเค จัดไปเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ยังรีสปินได้เรื่อยๆนะครับ ไปให้สุดเลยเพื่อน ขึ้นมาสัก ห้าพัน ก็โอเคนะ ไปตั้ง สองร้อยสี่สิบ นะฮะทุกคน ปกติเกมนี้ผมเข้ามาเล่นทีไรก็ไม่ค่อยจะรอดนะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นเกมที่เล่นยากมากนะครับ โอ้โห ตอนนี้ขึ้นมา ห้าพัน แล้วนะฮะ โอ้โห ขอตัวแพงๆหน่อยเพื่อน เพิ่มคูณเป็นหกแล้วนะฮะทุกคน อื้อหือ ดอกนี้เรียบร้อย เรียบร้อยนะฮะทุกคนบวกมา สี่พันหกร้อย กว่าบาทนะครับ แตกหมื่นก็ถือว่าโอเคแล้วนะทุกคน ตอนแรกผมคิดว่าได้ลุ้นเข้าฟรีไว้ขนาดเนี้ย ดูทรงเหมือนจะแตกไม่ค่อยโอเคนะครับ พอมาเจอดอกนี้โอ้โห รู้เรื่องเลยนะครับ โอเคครับทุกคน รอบนี้ก็บวกมา หมื่นกว่าบาทนะครับ ไปลุยกันต่อยสักหน่อยแล้วกันเนาะ เผื่อว่าจะมีอะไรมาให้ลุ้นอีกนะครับ รอบนี้ก็ผมจะลองเล่นเบสสี่ร้อยแปดสิบแล้วกัน โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห ทุกคนแตกนอกก็มาครับผม บวกมาอีกหมื่นกว่าบาทนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอปรับเศษสักหน่อยแล้วกัน เศษหมดก็เลิกครับผม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย scatter scatter เอาหน่อยเพื่อนแถวสุดท้าย ได้เปล่า โอ้โห เกินไปครับทุกคนนึกว่าจะได้ลุ้นเข้าฟรีอีกรอบนะฮะ โอเคครับ ผมว่าพอแค่นี้แล้วกันเนาะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับ